น้ำยาป่าที่มือใคร
อะไร
ที่มือใครเนี่ย
ฝีมือนี่ไง
จะกินได้ไหมเนี่ย
ครับพี่น้อง
นี่มือคนที่เมาไปเนี่ยนะ
ที่เดินทางมานะครับในช่วงนี้นะครับนะ
น้ำยากะทิน่ากินว่ะ
ยัง
ที่นำร่วมทอดกฐินนะครับพระบาทลงชนนะครับ
เอาตะน้ำ
ทางด้านตู้ทางด้าน
เลือกอีกเลือกอีกเอาผักไหม
เอากลางเดียวแล้วกินน่ะ
นะครับนะ
ได้ค่อยวางไว้อย่างเงี้ย
มึงไปเอา ของกลางรับไม่ไหว ไปเก็บธาตุมาได้อกินแล้ว
นะครับนะ
อะไร
เพราะว่าผ้าไตรเรามีน้อยนะครับนะ
น้ำส้ม
ผืนละ100 บาทอย่างเช่น ท่านผู้รับทั่วไปนะครับก็ผืนละ100 บาทเหมือนกันนะครับนะ
น้ำอะไรก็ได้แม่ค้าให้เต็มใจ
ที่ ทางด้านน้ำดื่มนะครับ ที่ถังเหลือง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถ ไส้กรอกไส้กรอก อ้าว
ครับทางด้านน้ำดื่มนะครับที่ศาลา นะครับ ในศาลานี้ก็มีหนึ่งถังแล้วก็ที่โรงครัวทางด้านโน้นอีกหนึ่งถังนะครับนะทางด้านน้ำดื่มนะครับ ให้กับพี่น้องนะครับจะเป็นคุณหนูคุณน้องแล้วก็ท่านผู้สูงอายุ แล้วก็สาธารณชนคนใจบุญทุกท่านนะครับ อาหวานนะครับจะเป็นขนมต่างๆนะครับ
ใส่ กระเพาะปลา
ก็มีทางด้านโรงทานนะครับนะ
ยังไม่แจกแจกทีหลังเดี๋ยวก่อนก่อน
ไปดูแลกับพี่น้อง ญาติโยมที่เดินทางมา ร่วม ทอดพระกฐินในปีนี้นะครับก็
ได้พี่ปาวะพี่ปา
วัตถุประสงค์จากทางวัดห้วยใหญ่นี้นะครับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องญาติโยมได้รับทราบนะครับ
อันเดียวเหรออยู่ทั้งสองคนกับไอ้ตุ่น
ในช่วงนี้เป็นช่วงไปนะครับ
เอาเขาแจกอะไร
ไม่อยากได้น้ำเหรอนะเขาอยากได้
ไม่เขาแจกอะไร พ่อมา
จะกินยังไงอะช้อนก็ไม่มี พ่อไม่กินหรอก
จะเอาใส่ไว้ก่อน
ไอ้ร้านเศร้าคนช่วยก่อน ลูกใครวะ ลูกใครวะ มันช่วยยังวะ ไม่เห็นให้อะไรเลย
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยว
ไม่เห็นอุตส่าห์ว่าช่วยไม่เห็นให้อะไรยายเลย
มาไม่ทันนะเขาแจ้งหมดไปแล้วอ่ะ
<laughs> เตี้ย ให้ดีเทะ
ขายดิบขายดี
อืม โอ้โห ตลาดนี้คนเต็ม ตลาดข้าวตลาดไข่คนเต็มเลย คนเต็มตลาดเลย
ผมเหรอ ผมเอาไว้ให้ผม
ใส่ให้หน่อย
ละลา ละลาไปแม่ครัว แม่ครัวแม่ครัว
ใส่ให้มั้งสิ
จ้าใครนะจ๊ะ จ้าใครเข้าเพลงนึง
นี่
อันนี้ลุงอ่ะ โอ้แป้งเอาไปทอดพอดีเลย
ข้าวปนไข่ เดี๋ยว
ไข่ด้วย
เฮียรัดคิวเข้า
หมดแล้วค่ะ
รัดคิวเข้าเสื้อจะเอา
อันนี้เอาข้าวไปกิน เอาข้าวไปกินคนอื่นเอาไม่ได้ อันนี้
โอ้โห ขายดีตลาดนี้
10:15 นาทีนะครับก็ จะได้นิมนต์พระเดชพระคุณเจ้า นะหลวงพ่อทุกรูปขึ้นสู่ศาลาเพื่อทำพิธีนะครับเจริญพระพุทธมนต์นะครับในพิธีกฐินนะครับนะ
แจกไม่ทันเลยข้าว
จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ จะได้นิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปฉันภัตตาหารเพลแล้วก็
ไว้มันรัก
ถวายพระกฐินเป็นลำดับต่อไปนะครับนะ 10:15 นาที
แจกข้าวเป็นคนรถ
15 นาทีนะครับก็ จะได้นิมนต์พระเดชพระคุณเจ้าพระกฐินนะครับ
แจกไม่หมดเอาไปเทกองไว้หน้าบ้านให้หน่อย
10:15 นาทีนะครับ เมื่อปรากฏเป็นที่เรียบร้อยก็จะได้นิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปฉันพระตาหารเพลนะครับเป็นลำดับต่อไป นะครับฉันพระตาหารเพลปรากฏเป็นที่เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ถวายพระกฐิน